สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้พ้อกับลุงลมคนทำมาหากิน มื้อนี้เฮา มาฉลองปีใหม่นำหมู่นำพวกครับ กับ แม่นสุดหล่อ
สวัสดีครับ
เออ
ตายัง
สวัสดีครับ ครับมื้อนี้เฮากำลัง ซอยจุกันครับ
ทางเนี้ย
2 ปีแล้วเนี่ย
คนหลายๆ ซอยจุกันครับ นี่ครับ
ใจมือของมัน จะไปต่อ
คุณครับ ทางแม่บ้านกำลังทำน้ำยาขนมจีนครับคุณ ครับ ซอยจุกินฉลองส่งท้ายปีเก่าครับ คุณ
เขียดเขียดออกมา กำลังตัวนึง
ครับ
โอ้ย ยังไม่ได้กินมาเลย
อ้ำเด้อ อ้ำเด้อ
คำใหญ่ๆ พุ่นล่ะ
โอ้ย โอ้ คักแต่ว่า คุณครับ
เข้าใกล้มึงเลยวะ
ไม่ระวังเป็นพยาธิเลย
เดี๋ยวผมดูก่อน
ความทางกว่า
ครับ มีคนหนึ่งครับคุณ นั่นสีแดงเด้อครับ นั่นสีแดง อ๋อ อ้าว ว่าอะไร
เขาบอกกินเยอะนะพี่แดง โอ้ กินเยอะนะ อร่อย ขานบวม
เอาสีต่ำด้วย
ไอ้นี่สีต่ำครับ นี่สีต่ำ คำใหญ่ๆ ครับ คำใหญ่ๆ โอ้ย คุณนะครับ
ไม่มาวะ
โอ้
งานละเอียดนี่
ครับ
เรื่องว่า
แจ่วข้นๆ เลยครับคุณ ใส่ยากุ้งไป
ฮะ
ที่บ้านกินไป
ไม่ต้องแซ่บ
เอาเพราะงั้นสมบูรณ์ไปไหนล่ะ
คุณบ่กินดิบ
อ้าว ปิ้ง โอ้โห มาไงเนี่ยปิ้ง
โอ้ ปิ้งมายังลูก นั่งนั่งนั่ง นั่งลง ไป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  พ่อกำลัง
เอาเลยว่ะ
เอา แล้วก็ไปเด้อ ไป ไปไปไปลูกไป ที่นี่
ตัดต่อก็ได้
สูตร เบิ่งสูตรการทำน้ำจิ้มของเจ้านี่ครับ
บ่เล็บด้วยครับ
เป็นครัว
โอ้ย คักการซอยข่อยขนาดคักซอยน่ะ
หั่นเป็นเบิดทุกอย่างครับ
ไอ้ตั้ม มินิสแกนไม่ได้ขึ้นราคา อยากคุณหนุ่ยกินวะ
เนี่ย สองรู
นี่
ในป่าอ้อยอ่ะ
เสียคุณหนุ่ยตัวเจ้านี้
ไปช่วยกันนี่ เอาเลยเนี่ย รูเบอร์เริ่มเลย
เฮ้ย ลากจะหักทิ้งดิ โอ้โห
หักที่ไหนแล้วยางอ่ะ
เอาเลย
ตา
ลากเมื่อกี้นี่ห่วงจริงเนี่ย
ลุงลมบ่ได้ไปใส่กุ้งเด้อครับเด้อ
กรอบๆ มัน
มาตัดอ้อยนำหมู่ มากินซอยจุ
ลากไอ้ผักชีลาวอีกนะ
นำหมู่ครับ
มาขอมา
มาครับมา
เอาบักยองเลย นั่งอยู่รถ
มึงเดขาออกข้างนี้ก็ได้ มึงคันมึงบ่ถนัดน่ะ
โอ้ย
หายไปเลยพ่อใหญ่ไส้แหม
โอ้ บ่รู้จักเนาะ แผนกหัวเด้อ
งามเลยครับผมมึงดูผม
ไอ้แมนไม่มากินไอ้แมนมากินเนี่ย
ดีแล้วไอ้อ้อมจะมากิน
โอ้ มันหั่นเอาเนื้อดีๆ ออกมันก็นั่น โอ้ ตอนนั้นมันจะของเซียน
เนื้องัวนะงาม คนเฮ็ดเฮ็ดบ่งาม
เออ
ออกไหนเนี่ยอินไหม
นั่นแหละเคี้ยวงอดงอดงอดนั่นเนี่ย
เออ เนี่ยเสียไปไหม เขาออกก็กินไหมเนี่ย
ตุยตุยเนี่ย ไม่มองกล้องด้วยนะก่อนนะ
เออ มองบ่ได้
ผมบ่เคยเบิ่งกล้องเลย ไทยทุกเที่ยวผมบ่เคยเบิ่งกล้องเลย อันนี้ฟักไว้เจ้า ฟักลาบ
ฟักบ่
หั่นลาบ ฟักลาบกินกับข้าวเฮา
รอรับ 2 วันมาซั่นว่า
สวัสดีปีใหม่ทุกๆ คนนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ลุงลมบ่มีหยัง ขอให้พี่น้องทุกคนร่ำๆ รวยๆ ร่างกายแข็งแรงทุกๆ คนครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ จั่งค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า พู้นล่ะครับ หมู่กิน อ้าว สวัสดีครับ